กัดแล้วนะครับ โดนแล้วปลาช่อนเล็ก กัดเท็กซัส เล็กจัดเลยดู ตัวนี้ปล่อยนะครับเล็กเกิน ไม่เอา เล็กเกินไม่เอาครับ ตามหาแต้มต่อไป ตัวนี้เล็กเกิน กัดแล้วครับ เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม อุ้ยไซส์สวยด้วยครับตัวนี้อุ้ยเกือบหลุด ดู เกือบหลุด เกือบหลุดครับเดี๋ยวสวยๆเลยครับ ขอถ่ายรูปกัน ไปตามหาแต้มต่อไปครับ เดินเข้ามาข้างในแล้ว มันจะมีตัวอีกไหม กัดแล้วครับ ดูฟองขึ้นเลย โดนแล้วครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ยตัวสวยด้วย โอ้โห โอ้โห ดึงขึ้นมาเลย โอ้ยโอ้ย ดูครับโอ้โห ดู ไอ้เชี่ยดีดนิ้วกู โอ้ ดูครับกลืนลงคอเลย เอาไงทีนี้ ดูกลืนลงคอเลยครับ โอ้โหตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ ดูสวยๆเลย นี่ คัน RYOBI ตอนแรกก็ว่าจะไม่ติดแล้วครับ ดูโอ้โห ไปตามหาตัวต่อไปครับตัวนี้อย่างหมาน่ะ นี่เอาคุณปู่ออกมาเล่น หมานเฉย ครับ ตามหาตัวต่อไปกัน ปลาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับ ต้องมามัดเบ็ดใหม่ครับเพราะมันกลืนลึกนะครับ ต้องตัดทิ้งทีมก็ลืมเอามา ปลายางที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นปลายางจีนครับ มันเป็นทรงแบบ ของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะครับเนี่ย ใช้จะหมดซองแล้ว กัดโคตรดีอ่ะปลายางตัวเนี้ย เหนียวด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับไปหาตัวต่อไป นี่เรียบร้อยตะกัว 3.5 กรัม ใส่ลูกปัดจิ๋วด้วยอันนึง นะ แล้วสายวิ่งแล้ว โอ้โห มันวิ่งออกกลางคลอง โอ้เบ็ดไม่เปิดด้วย เอาปลาปะครับ
มีแฮนมาสอน
เอาปะ นี่ผมให้
เอาอยู่ครับ
เดี๋ยวเปิดเอาเลยครับผมจะเอาถุงคืน
เออ กูเดี๋ยวไปคุยใส่พญเขียวแล้วบาดนี้ <laughs> ภาษาป่าแจกส่งลงต่ออ้อยเอากันได้กินแล้ว
ปากจะปาก
ขอบคุณครับ
ครับผม
เอาก้อนให้เบ็ดนี่
บ่
เอาก้อนให้เบ็ดนี่ไว้เบิ่งก้อนปากกันไว้นี่
ก่อทางหนอก เบ็ดป่ายังกินเบ็ดทางหนอกอยู่นี่
เออมันขาบมันหลุดมาสิปล่อยเลย
ให้มันตกน้ำบ่ได้ซะแตกเนี่ยเนาะ
แน่นอนกันเนี่ย
ให้น้าเข้าไปนะครับปลาตัวนี้
โอ้นี่พอตัวหนึ่งก่อนเนี่ย เนี่ยมันเต่าเนี่ยนี่น้ำเต่าเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยผมให้
เพิ่นเอาให้เพิ่นมาตกเรียน
ครับครับ